เอาละครับผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมเรียวไรไมครับนะครับผมเรียวไรบะเรียวไรอะไรอะไรบ้าอยู่กับผมฟองนะครับผมก็วันนี้ครับเราอยู่กับเรียวไลไมคาฟนะครับผมใน part ที่สองกันแล้วนะครับผมก็ part ที่แล้วนะครับผมเราหลังจากที่เรา เขาเรียกว่าอะไรเงี้ยตอนแรกว่าจะหาที่พักนะครับผมก็ไม่ต้องหาแล้วนะครับผมก็คือ mission ไปแล้วนะครับผมสำหรับที่พักของเรานะครับผมก็ใน part สองเราตกลงกันแล้วนะครับผมว่าเราจะไปเกาะลอยฟ้ากันนะครับผมก็เดี๋ยว part นี้เราจะไปนะครับผม โอเค ก็ผมก็ไปฟาร์มเวลมานิดหน่อยนะ ไม่ได้เยอะอะไรเท่าไหร่นะครับผม ก็พยายามฟาร์มแล้วแหละ แล้วก็ตายบ่อยด้วย <laughs> โอเค เดี๋ยวขอ เตรียมคงของอะไรเรียบร้อยให้เรียบร้อยก่อนนะครับผม ไม่รู้ว่าเราจะต้องใช้อะไรไหมนะครับปะ ปิดบ้านนะครับ ปะ ยังมีคนเข้าบ้านนะไม่ได้ไม่ได้ เราจอดเรือ part ที่เราจอดเรือที่ไหนวะ พี่ลืมไปดูดิ โอเค น่าจะแถวนี้ปะถ้าจำไม่ผิด ใช่ปะวะ อ๋อนี่ไงนี่นี่ ปะ โอเคเดี๋ยวเวลาออกเดินทาง ตามหาวันพีซ โอ้ยอะไรอ่ะ โอ้ยอะไรมันกัด อุ้ย อุ้ยปู เออ เอ้ยระวังเจออาวุธใหม่นะ มาดิ อืม อืมมีกระบองนะมีกระบอง โอเค มาละ แล้วเราจะขึ้นยังไงวะพี่ลืมคิดเลย โอ้ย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 มีดีละ ขึ้นก่อน อ่า
And zero Z Herma L V L two.
อะ
You discover the Yang and begin to add notes to your bestiary.
ทำทำไมมันมีภาษาไอ้นี่ให้วะ <laughs> ทำไมมีภาษา ทำไมมันมีคนพูดด้วยอะ ไม่เอาคนพูดดิ แป๊บนึง โอเคครับผมก็เมื่อกี้เราเริ่มต้นได้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับผมก็เมื่อกี้ตายด้วยนะครับผมไม่รู้โดนปูหนีบหรือไอตัวนั้นหนีบนะฮะ โอเค อ่ะคำถามต่อไปคือเราจะไปยังไงดีครับผม <laughs> โอเคเอาไงดีวะ เรือไปแล้วอ่ะต้องข้ามเรือใหม่เหรอ โอเค โอเคอะไรบ่อยวะ ก็พี่ไปดูสภาพแวดล้อมมาในละแวกหมู่บ้านนี้ค่อนข้างดีเลยนะผมมี dungeon ด้วยนะแล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยพี่ไม่รู้มันคืออะไรนะผมเนี่ยเข้าไปแล้วแหละไม่เจออะไรเลยนะครับ มันเป็นเหมือนเขาเรียกอะไรปราสาทร้างอะไรอย่างเงี้ยป่ะ <laughs> บ้านร้างนะ อันเนี้ยอ๋อ เนี่ยเห็นปะไม่มีอะไรเลยนะครับผม เฮ้ย เฮ้ยเพิ่งเห็นนะเนี่ยอะไร คันโยกอะ ไม่น่ามีอะไรแล้วมั้ง เฮ้ยทีนี้ก็มี เฮ้ย เสียงอะไรอะ เฮ้ยห้องลับ เฮ้ยชิบหายแล้วแป๊บนึง เอาไฟไปด้วย ไอ้ห้องลับว่ะทุกคน เอาของดีๆติดไฟก่อน เฮ้ยทุกคนไม่ต้องไปแล้วเกาะลอยฟ้า อะไรอะ
You discover the Pharodon and begin to add notes to your bestiary.
ฮะ ทำไมมันยังไม่หยุดพูดอ่ะเดี๋ยวขอปิดปิดไอเสียง เอ็น พี ซี ดีกว่าครับผม โอเคมาไม่รู้ปิดหรือยังนะครับพอพี่ไม่มั่นใจ อะไรอะ ใครหัวเราะด้วย กล้าเลย ไอ้พวกนี้มันเป็นอะไรอะเป็นหินเนี่ย เป็นหินหมดเลย เอ้ย สัตว์เพียบเลย มันเป็นหิน เมดูซ่าเหรอมีด้วยเหรอ เฮ้ย skeleton เททับเป็ดหมายความว่าไงเฮ้ย
And zero Z R was turned into Gorgonzola by a Gorgon.
อ่าตกใจ แม่ เอ้ยมันไม่หยุดพูดอีกอ่ะ เฮ้ยเมดูซ่ามันมีด้วย เบอร์อย่างงี้นะ เฮ้ย เดซี่ ต้องเป็นตัวโคตรใหญ่เลยวะ โอ้ยโคตรพ่อโคตรแม่ใหญ่ เอา เอาเอาเอาหายไป หรือภาพมันไม่โหลดเข้าไปไกลกว่านี้ เอ้ยเอาหายไปวัด เนสซี่หาย อะไรวะเอาจมน้ำขึ้นก่อนขึ้นก่อน กลับไปคาบเรือ ไอตัวนั้นมันมีมันสร้าง damage แรงนะพี่จำได้มันเป็นตัวน้ำวนอะ <laughs> แล้วประเด็นมันอยู่ตรงนั้นด้วยโคตรสวยเลย เอาไงดีเอาไงดี ลองไปตบสักทีหนึ่งก็ได้ เราเราไม่กลัวอยู่แล้วครับผมเพราะว่าเราไม่มีอะไรให้เสียละ <laughs> มานี่มา เอา หายไปเยอะ ก็ดีหายไปเลยก็ดี ได้ขึ้นง่ายๆครับ จะขึ้นยังไงวะเนี่ยขึ้นผ่านน้ำน้ำไป ขึ้นได้ไหม เฮ้ยขึ้นได้วะทุกคนแต่มันต้อง โอ้ย มันต้องใช้เทคนิคหน่อยอะ <laughs> โอ้ยขึ้นยากว่ะ ขึ้นอย่างนี้ขึ้นอย่างเงี้ย เฮ้ยขึ้นอย่างนี้ขึ้นได้ แต่ต้องเอามาหายใจหน่อย เฮ้ยขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้ว รู้วิธีรู้วิธีแล้ว เฮ้ยเฮ้ยนั่นนี่นี่นี่ เฮ้ย พอง่ายก็ง่ายไปเลยครับ โอเคพออากาศหายใจแล้วค่อยเงยหน้าชะเง้อหน้ามา เฮ้ยอันไหนเอ้ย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 ตกไปจบเลยนะ ขึ้นมาสูงขนาดนี้แล้ว เราจะหันหน้าลงอย่างเงี้ยแล้วครับ เอ้ยเอ้ยถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว เอ้ย ในสุดก็ถึงแล้วครับผมเกาะลอยฟ้า ดูสิมีอะไรบ้าง เฮ้ยมีทอง เฮ้ยแล้วก็มีผี dungeon เหรอ งั้นเรายังไม่ลงไปก็ได้เดี๋ยวขอไปทางนี้ก่อนครับผม มีข้าวเยอะเลยเกี่ยวไม่ได้เวลยังไม่เวลสอง ไม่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  เฮ้ยอันนั้นนั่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 น อ๋ออ๋ออ๋อ เฮ้ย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 อ่าว่าแล้วกำลังจะบอกเลยว่าเกมนี้มันมี headshot ไอ้ skeleton เกมนี้มันยิงหัวทีเดียวตายเลยครับผม โอ้ย ขึ้นไปลงไปไม่ได้เลยเลยต้องใส่รองเท้าโล่ก่อนนะครับผม กลางคืนละ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันพรุ่งนี้เฮ้ย เฮ้ยกดเลเวลสองมาตัวนี้เก่งครับตัวนี้เก่งเดี๋ยวนอนครับผมไปเจอพรุ่งนี้ โอเคมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม โอเคต่อไปก็ ก็คือเราต้องทำยังไงก็ได้ให้ skeleton บอตตี้เรา ใช่ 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 ขุดเลยได้ไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ก็ เฮ้ย แป๊บนึงล้อมันออกมาข้างนอกดีกว่าครับ มามาเลย เฮ้ย เฮ้ยอันนั้นลืมไปอันนั้นนี่ไม่ได้ จุกจุก master จุก master อ่า ไม่ไหวว่ะทุกคน ตายอีกแล้วอ่ะ โอ้มันมี headshot อ่ะ ไม่เอา เดี๋ยวแก้มือแก้มือเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปใหม่แป๊บแป๊บแป๊บ ทุกคนครับ พี่ว่าเราเปลี่ยนจากข้างบนรอมีโล่ก่อนแล้วเราขึ้นไปดีกว่าเนอะ พี่ว่าข้างล่างน่าสนใจกว่าว่ะ <laughs> เห็นไหมครับผมข้างล่างน่าสนใจกว่าว่ะมันเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ มันเป็นเหมือนบ้านอ่ะเห็นปะมีกล่องด้วยครับแต่ว่าเราไปข้างล่างดีกว่า <laughs> เออ ขุดบล็อกทรายขุดได้ไหมเนี่ย จะแตกปะ โอเคแตกครับ อ่ะขึ้นมาก่อน เดี๋ยวหาทางลงโกโก้ก่อนครับผม แบบ ตรงไหนดีตรงไหนดี เพราะว่าเราต้องขุดลงไปนะเพราะพี่ไม่รู้ว่าทางเข้ามันอยู่ที่ไหนนะครับ เอ๊ะ หรือตรงนี้วะ อ๋อนี่ไงใช่แล้วนี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้ยเกือบแล้วว้าว อุ้ยโอ้มีของเพียบเลยมียาอะไรอะ Recall Potion Teleport your Spawn Point อ๋อนี่คือกลับ Spawn โอเค เก็บครับผมเก็บหมดเก็บหมด เนื้อเนื้อเก็บไว้เก็บไว้ก่อนเผื่อทำอะไรได้ในอนาคต <laughs> โอ้ ไม่มีตัวอะไรด้วย หาทางขึ้นก่อน นี่น่าจะเป็นประตูเข้าครับ ใช่ป่าวะ ม่วงงั้นเลย อ่า เข้ามาแล้วครับ ว้าว สวยมากเลย น่าอยู่บ้านเลยเฮ้ย มีกล่อง เฮ้ย เบ็ด ว้าว สวย ยังไม่ได้ตกปลาเลยอะน่าลองเหมือนกันนะครับ น่าจะได้เวลพอสมควร เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย อ๋อ โอเค ปลาหมึก ปลาหมึกไม่เกี่ยว พี่ตู้ชาร์จว่ะพี่ต้องใช้เวลสิบสอง อันแน่ๆมีกล่อง กล่องวางนี่มันแปลกๆจะเจอกันบ้างแล้ว ไม่น่าไว้ใจเลย เอากล่องกลับบ้านด้วย thank you เดี๋ยวซิมีอะไรบ้าง ทำไมเราได้เสียงผีวะไอ้กล่องแล้ว ไอ้ตรงนี้มีต้องมี lockpick ครับ lockpick รู้วิธีแล้วแหละ เอ้า ไม่มีอะไรทำไมไฟมันติดวะ ตี <laughs> เสียงไฟอะไรวะเนี่ย เอ๊ะ กลับมาละ ป่ะ โอ้กระตุกกระไร เดี๋ยวก็หลุดอีกรอบ กี่หลุดนะครับผม โคตรสวยอะ แล้วเสียงอะไรอะ โอ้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 กะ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 กระตุกกระตุก ไม่รู้จะแก้ไงดีอะขอเบาเสียงบ้าง เสียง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 สภาพแวดล้อมเอาสักหกสิบแล้วกัน สิ่งไม่รู้ที่เป็นศัตรูนี่เพิ่มหน่อย <laughs> เดี๋ยวไม่ได้ยิน โอเค สิ่งที่ที่เป็นมิตรไม่เป็นไรก็ได้ ไม่ค่อยได้ยินโอเค อ่ะ ก็เมื่อกี้หลุดนะครับผม ก็ขอโทษด้วยนะครับผม ก็มีน้องคนหนึ่งบอกคนหนึ่งอะบอกมานะบอกพี่ทำไมคลิปกระตุกจัง บอกพี่ไม่รู้จะแก้ไงดีมันมันเป็นที่เครื่องพี่ โอ้เสียงอย่างดังเลย ฟ้าร้องเออ ดังไปเปล่าสภาพอากาศเนี่ย อากาศอากาศ อ่า ฮะ โอเค นี่โอ้ยล็อกพีเกียวอะ กระตุกอย่างนี้โหลดผีแน่ๆครับ ห้องมืดอะ อ่า อ่ะเปิดเสียงไอเปิดไว้ไอเกมนี้อยู่ที่มืดนานไม่ได้นะครับผมมันจะมีผีนี่ไงพูดพูดมาเลยชิบหายออกไป อ่ามานะ ออกไปก่อน คุยไปทางขาดคำเลย ไม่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 อยากลงมาอีกรอบ โอ้ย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 กะอะกะเอือ เอาไม่เอาไม่เอาไม่เดี๋ยวเราเปิดมา มันยังอยู่เลย โอ้ย โอ้ย โอ้ยอควาแมน โอ้ย โอ้ยมีแต่สัตว์ที่เป็นมิตรเหลือเกิน โอ้โอ้ยเปิดขึ้นไม่ได้ โอ้ยมีแต่สัตว์เป็นมิตรครับ มิจฉาชีพ โอ้ย มันมาก่อนเลยอ่ะโอ้ย อ่าไอ้บ้าแล้วมันแคมป์ <laughs> แล้วมันแคมป์ตรงนั้นเราจะไปยังไงวะ นี้ก่อน เดี๋ยวเอาความแมนมา ตรงนี้ก็เหมือนมีอะไรนะครับเห็นปะ เอ้ยมาแล้วเอาความแมน อย่าเข้ามาออกไป โอ้ย โอ้ยมันตีแล้วติดน้ำหนักด้วยนะ ออกไป อย่าเข้ามา มันหมุนด้วย ความแมนสปินโอ้ย เออ ตายด้วย ไม่ผมไม่ได้คิดเองนะมันเหมือน เฮ้ยมันขึ้นมาแล้ว โอ้ยแย่ละ ต้องลากมันขึ้นมาบนบก สู้กันบนบกง่ายกว่าครับ อย่างน้อยมันก็ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วมา โอ้ย โอ้ย มาเลย โอ้ยมันกัดทีเดียวคอขาดเลย นี่ไงมาแล้วมา มาเลยขึ้นมา เฮ้ยอุ้ยมันวาร์ปนี่ว่ะ โอ้ย มันกัดรอบด้านเลย โอ้ยมันชอบวิ่งมาข้างหลังนี่ว่ะ ไปไหนละ โอ้ยอ่าตายแล้วอ่ะ เข้าทีหนึ่งอีตายแล้ว กว่าจะตายได้นะไอ้บ้า ไม่ดรอปอะไรด้วย ไม่เป็นไร อืมอัพเวลก่อน อัพได้ยัง Defense อัพได้ครับ อยากจะอัพอาวุธก่อนอ่ะ เฮ้ยแต่มี เอ็ก พี อัพไว้ก่อนดีกว่านะอ่ะ เดี๋ยวตายไง เอ็ก พี มันร่วงครับเราเสีย เอ็ก พี ตรงนั้นไปเลย เอามาลงไปข้างล่างเลยดีกว่าน่าจะหมดผีแล้วล่ะ ติดอีกอัน ติดไว้อีกอัน เดี๋ยวแมงมาอีกครับ อะไรตัวอะไรอยู่ข้างล่าง ไปดีกว่า เฮ้ยเสียงผีนี่ มีผีเหรอ ทางนี้เรามายังวะมาแล้วนี่ ตรงนี้ตรงนี้มีอะไรปะ ตรงนี้มีซอกมืดๆอะไรมืดๆนี่เอาให้มันสว่างเลย เฮ้ย เฮ้ยทางอะไรกัน ดูเหมือนไม่มีอะไรเลย มีกล้องครับ เฮ้ยแผนที่ อะไรสมบัติวันพีซเหรอ <laughs> สวยครับเราจะได้ไปหาสมบัติกันแล้ว ใช่ปะมันคือแผนที่สมบัติเหรอ ดูเหมือนไม่ใช่เลยวะ เอ้ยใช่จริงด้วยนี่แผนที่สมบัติ มีกากบาทอยู่ครับแล้วอันเนี้ยมันไม่มีอะไรอะหมายความว่าไงวะ ไอเนี้ยไอมีไอนี่มีกากบาทครับโอเคเดี๋ยวเอาไว้ไปหา part หน้าแล้วกัน part นี้เราสำรวจที่นี่ก่อนแล้วกัน เกาะลอยฟ้านี่เดี๋ยวรอเลเวลก่อนแล้วกันครับ <laughs> จะไปฟาร์มทุกรอบครับผม กะว่าจะเอาให้เวลแปดไปเลย นี่ขนาดเล่นมานานแล้วนะ หมดแล้วนี่ไม่มีแล้วโอเค ชื่ออะไรมาอยู่ข้างล่าง นี่อะไร อะไรเพื่อนๆนี่คือต้อง เปิดไฟไว้ก่อน เดี๋ยวมันมาอีกครับ ตัวมอนเฮ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหเฉียดหัวไปนิดนึง เฮ้ย ใจ เฮ้ยมันดงผีนี่ว่า มีมอนพิเศษด้วย เฮ้ยมันตบกันดิอุ้ยโอ้ โห เฮ้ยมีบอสด้วยครับ และและอะไรและฟีดและอะไรอ่านไม่ทัน อ๋อนี่ไงบอสเหรอ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย สู้สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้เรายังไม่มีของเอ้ยเอาชิปหายแล้ว บายบาย อ่า โอ้ย อ่าอย่าเข้ามา get out ออกไป โอ้ มันมีตัวดึงเข้ามาครับโคตรแย่เลย เจ เฮ้ย เดซี่ แล้ววัด เฮ้ยประตูอะไรอะ เฮ้ยแล้วมันโผล่มาจากไหนเนี่ยทำไมเป็นสีแดงวะ มันเวลสองเหรออ๋อ ปกติมันเวลหนึ่งครับ เวลสองสีแดงอะแรงสามเท่า ไม่เสี่ยงครับตีฟรีได้แล้วตีครับ ตีก่อน อืม ตีทีหนึ่งนั่นแหละ อืมโอ้ย โอ้ย อย่าตกน้ำก็พอครับถ้าตกน้ำเราซวย อ้าวมันไม่มาละ โอ้ย โอ้ย มาโอเคตาย เก็บของครับ โอ้ยหนัก โอ้ยอะไรวะจะมืดอีกแล้ว โอ้ย เฮ้ยขยันมาจังวะไอ้นี่เวลสองมันเป็นตัวสีเขียวอ๋อมันน่าจะสีไม่เหมือนกันแล้วมั้ง โอ้ย เอาโดนหมุนครับหมุนหมุน ตีตัวนี้ก่อนดีกว่า โอ้ย มาเลย มาเลย ไอ้นกน้ำ เอาพังแล้วชิบหาย มา มา ตามหินกระตบได้ โอ้ย เราอัพเวล อัพ อัพเสร็จ <laughs> เดวิลเสร็จอัพก่อนเลย เดี๋ยวตาย อ่ะ เอ้ย อ่ะตัวนี้ตายแล้วครับ เฮ้ย ไอ้นี่มันทอมเมดูซ่านี่ ชิบหาย มันมีรูด้วยพี่เห็น ป่ะทุกคน กลับบ้านครับ ก <laughs> ลับบ้านไปนอน <laughs> เร็วๆๆๆๆๆ เออ good night ได้เสียงตึกตึกด้วย <laughs> น่าจะเป็น skeleton ถือทำเป็ดครับ น่ะ ตึกตึกมาด้วย ต้องใส่ต้อง craft อาวุธใหม่ด้วยครับผม เพราะว่าตอนนี้ดาบไม้เรากำลังจะพังแล้ว โอเค ไอ้กระบอกนั่นดีนะ ดีอยู่ดีอยู่ มันตีไกล เอ้ย มันตีเร็วดี มันใช้อะไรบ้างนะ ผมลืมไปแล้ว จำได้มีใยครับ แล้วก็หินมั้ง น่าจะหินใช่ปะ อ่า เอาอันนี้ น่าจะอันนี้ แล้วก็ หินอันนี้ปะ ใช่เหรอ ไม่ใช่เหรอ ขอเลื่อนดูแป๊บ นี่ไง อ๋อ ก็วางถูกนี่ว่า อ๋อ แต่มันต้องเป็นไอ้นี่ หินยาวครับ โอเค เราหินพิษ อ๋อ โอเค เอาหินหยาบก็มีนี่ว่านี่ไง โอเค ได้มาครับผม อันใหม่ เก็บ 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 เก็บก่อน อืม เอา เก็บไว้เป็นที่ครับผม <laughs> ดีจะลืมเอา อืม อ่ะ เก็บนี่ แล้วก็ หมดแล้ว อ่ะ อ๋อ ใหญ่ ใหญ่อยู่นี่ แล้วก็ปลา ได้มาจากไอ้ตัวพวกนั้นนะฮะ แผนที่นี่เก็บไว้ก่อน ไอ้นี่ของจิปาถะ จิปาถะเก็บไว้นี่ อืม นี่คือจัดของแบบดีเลยนะ <laughs> จัดอย่างดีเลย อืม เหล็กไว้นี่ครับ ไอ้นี่ไว้นี่ กล่อง กล่องไม้ไว้นี่ เฮ้ย สะอึก ปะ เราจะไปไหนดีอะลงไปข้างล่างอะ ข้างล่างมันมีมอนอะ เราไปไม่ได้ครับ เราไปเราก็ตาย เอาไงดี โอเคครับผมใน part นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราไว้กัน part ต่อไปนะครับผมเดี๋ยว part นี้กลายเป็นว่าเราไม่ได้อะไรเลยนะครับผมข้างบนก็ขึ้นไปแป๊บเดียวแล้วก็ตายครับผมข้างล่างก็ลงไปแล้วก็ตาย <laughs> ก็คือเหมือนประมาณว่าเกมนี้ต้องฟาร์มเลเวลก่อนนะครับผมพอเราไม่มีของใส่ไม่มีของเล่นมันก็นั่นแหละอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับมันเล่นไม่ได้ครับผมมันเก่งเกินด้วยนะครับผมก็มีโอเคครับผมสำหรับ part นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวไว้กับ part หน้านะครับ โอเคไว้เจอกัน part หน้านะครับผมบ๊ายบายจ้า บาย ไม่ไปอ่ะ ปิดคลิปได้แล้ว จบแล้วจบแล้ว ท่านแน่ไม่ผิดด้วย